อัปเดตล่าสุด ยี่สิบ กันยายนนี้โอน หนึ่งหมื่น จริงหรือไม่เข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้อง บัตรคนจนและบัตรคนพิการ ฟังรายละเอียดในคลิป แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คลังพูดชัดหลัง ยี่สิบ กันยายนนี้ให้กลุ่มเปราะบางก่อน แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คลังเฉลยแจกเงินให้กลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการหลังวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไป นายพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ระบุโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ต จะเริ่มแจกให้กับกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน และกลุ่มผู้พิการจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านราย คาดโอนเงินให้หลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ส่วนในรายละเอียดนั้นต้องรอ นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีกครั้งในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายน เงินดิจิทัลกลุ่มเปราะบางได้วันไหน โครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มเปราะบาง คาดว่าจะเริ่มโอนหลังวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ และสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางต้องลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลหรือไม่ กลุ่มเปราะบางเช่นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและผู้พิการ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมในการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากข้อมูลของกลุ่มนี้อยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ควรรอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากการประกาศของรัฐบาลอีกครั้ง
ที่อยากจะได้เงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ เพราะอะไร เพราะวันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีคลัง คุณพิชัยชุนหวชิระ ท่านบอกแล้วนะครับว่า เงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตที่จะได้เป็นเงินสดและจะมีการโอนกลุ่มแรก บัตรคนจน และบัตรผู้พิการ โอนให้ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไป ทีนี้ลักษณะการโอนของบัตรคนจนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปคุยกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะโอนผ่านทางไหน เพราะว่าโดยปกติแล้วมันมีสองช่องทางถูกไหม ในบัตรคนจนเนี่ยมันจะมีอันนึงที่มันเป็น e-money หรือว่าจะโอนผ่านการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วก็รอความชัดเจนก่อน แต่แน่ๆคือ ยี่สิบ ได้แน่นอน จะโอนทีเดียวหรือค่อยๆทยอยโอน จะมีความชัดเจนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบ กันยายน ส่วนบัตรผู้พิการก็จะเริ่มทยอยโอนในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไปเหมือนกัน แต่ทีนี้คนที่ได้บัตรผู้พิการ กรุณาไปตรวจสอบว่าบัตรผู้พิการของคุณหมดอายุหรือยังนะครับ เพราะโดยปกติแล้วบัตรผู้พิการจะมีอายุประมาณ แปด ปี มิฉะนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีพัฒนาสังคม คุณวราวุฒิเนี่ยบอกแล้วนะครับว่า ต้องไปต่ออายุบัตรผู้พิการก่อนนะอ่ะไปตรวจเช็คบัตรผู้พิการ ส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับ ที่เป็นนโยบายดิจิ t a ลวอลเล็ตก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ จนถึง สิบห้า กันยายนนี้นะ ลงหรือยังนะครับ ซึ่งคนที่ได้ไปแล้ว เช่น บัตรคนจนกับบัตรผู้พิการเนี่ยก็ไม่ต้องลงทะเบียน จากนั้น สิบหก กันยายน คนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ก็ต้องลงทะเบียนตามหน่วยลงทะเบียน เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะว่าหน่วยลงทะเบียนที่ไหนอะไรยังไง
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ